Devas เนเชอรัล คอมไทยระดับโลก
สวัสดีเพื่อนครับ ผมแบทจาก Deva Natural นะฮะ กลับมาพบกันอีกครั้งกับในช่วงของ Deva Review นะครับสำหรับการแนะนำผลิตภัณฑ์สำหรับคนทำงานครับ วันนี้เป็นอุปกรณ์ในส่วนของ Mobile Workstation นะครับจากแบรนด์ เอ็ม เอส ไอ นั่นเองนะครับผมวันนี้เรามีผลิตภัณฑ์ตัวใหม่ล่าสุดนะครับผมที่เพิ่งเปิดตัวไปในงาน Computex สองพันสิบห้า นะครับผมโดยในรุ่นที่เราได้รับมารีวิวในวันนี้นะครับเป็นรุ่นน้องเล็กสุดในตระกูลนี้นะครับซึ่งก็เป็นในรุ่นของ ดับเบิลยู ที เจ็ดสอง สอง โอ เอ็ม นะครับผมโดยก่อนอื่นนะครับเรามาดูในส่วนของรูปลักษณ์หน้าตานะครับผมรวมไปถึงรูปแบบพอร์ตเชื่อมต่อต่างๆ รวมไปถึงฟีเจอร์เทคโนโลยีใหม่นะครับที่มีใส่เข้ามาใน ดับเบิลยู ที เจ็ดสอง ตัวนี้นะครับผมอย่างแรกครับเป็นในส่วนของดีไซน์รูปลักษณ์ครับสังเกตได้ว่าทาง เอ็ม เอส ไอ ครับจะมีการออกแบบในส่วนของ Mobile Workstation Series ล่าสุดมา ให้มีดีไซน์ที่ค่อนข้างโมเดิร์นนะครับแบบเดียวกับตระกูลของ Gaming Series ของทาง เอ็ม เอส ไอ เองนะครับโดยในส่วนฝาครอบนะครับจะเป็นวัสดุที่เป็นอลูมิเนียมสีดำนะครับผมซึ่งเป็นผิวโครเมียมมันวาวนะครับผมแล้วก็มีการติดตั้งในส่วนของโลโก้ เอ็ม เอส ไอ นะครับผมแล้วก็มีในรุ่นของ Workstation นะครับตัวนี้เป็น plate สำหรับบ่งบอกในส่วนของซีรีส์ของโน้ตบุ๊กนั่นเองนะครับผมสำหรับมุมมองทางด้านหลังนะครับสังเกตได้ว่าจะมาพร้อมกับช่องระบายอากาศขนาดใหญ่นะครับสำหรับตัวนี้นะครับผมรวมถึงในส่วนของแบตเตอรี่ครับจะมีการติดตั้งอยู่ด้านในนะครับผมซึ่งจะเป็นแบตเตอรี่แบบลิเธียมไอออนนะครับที่ความจุแบบ เก้า เซลล์นะครับผมก็สามารถพกพาไปใช้งานนอกสถานที่ได้ค่อนข้างนานเลยทีเดียวนะครับสำหรับแบตเตอรี่ เก้า เซลล์สำหรับน้ำหนักครับของตัวนี้ครับอยู่ที่ประมาณ สามจุดแปด กิโลนะครับผมก็ถือว่า เหมาะแก่การพกพานะครับผมซึ่งค่อนข้างเบากว่า Mobile Workstation หลาย ๆ รุ่นเลยทีเดียวนะครับผม ในส่วนตำแหน่งนี้ครับจะมีการติดตั้งอุปกรณ์ที่เป็น Subwoofer นะครับเทคโนโลยีของ Dyna Audio Premium นะครับผมสำหรับการเพิ่มระบบเสียงนะครับผมที่ยอดเยี่ยมทีเดียวนะครับผม ในส่วนนี้ครับ เทคโนโลยี Dyna Audio Premium ครับก็จะมาพร้อมกับลำโพงนะครับสองตัวด้านข้างนะครับผมสำหรับการปล่อยออกทางด้านหลังนะครับผมก็ค่อนข้างดังเลยทีเดียวนะครับจากที่เราได้ลองทดสอบกันมาแล้วนะครับในส่วนตรงนี้ครับจะมีช่องสำหรับการระบายอากาศครับขนาดใหญ่อีก สอง ช่องนะครับผมซึ่งตรงนี้จะเป็นเทคโนโลยีที่ชื่อว่า Cooler Boost เวอร์ชันสาม นะครับผมโดยจะใช้เทคโนโลยีพิเศษนะครับของทาง เอ็ม เอส ไอ โดยจะใช้ท่อ heat pipe นะครับผมที่สัมผัสกับตัวชิปเพื่อระบายความร้อนโดยตรงนะครับทั้งในส่วนของชิป ซี พี ยู แล้วก็ชิปกราฟิกหรือชิป จี พี ยู นั่นเองนะครับผมแล้วก็อาศัยพัดลมนะฮะจำนวน สอง ตัวในการเป่าระบายอากาศออกทางด้านหลังได้อย่างรวดเร็วนะครับผมรวมถึงตำแหน่งตรงนี้ครับก็จะมีพอร์ตเชื่อมต่อต่างๆนะครับผมอย่างแรกก็เป็นในส่วนของพอร์ต power adapter ครับอยู่ในตำแหน่งนี้นะครับผมพอร์ต LAN อาร์ เจ สี่สิบห้า ครับหนึ่งชุด แล้วก็ เอช ดี เอ็ม ไอ หนึ่งชุด แล้วก็ mini display port อีก สอง ชุดครับในส่วน สาม พอร์ตนี้นะครับจะรองรับเทคโนโลยีที่ชื่อว่า Matrix Display นะครับสำหรับการเชื่อมต่อ external Display ได้สูงสุดอีก สาม จอที่จะรองรับความละเอียดระดับ โฟร์ เค เลยทีเดียวนะครับสำหรับ ดับเบิลยู ที เจ็ดสอง ตัวนี้ก็หากรวมจอของโน้ตบุ๊กเข้าไปด้วยก็สามารถเชื่อมต่อได้ สี่ จอเลยทีเดียวนะครับ ต่อมาเป็นในส่วนของ ขอเชื่อมต่อทางด้านข้างครับ สังเกตได้ว่าตรงนี้ครับเป็นอุปกรณ์ที่เป็น ดี วี ดี Drive Combo นะครับสำหรับการเชื่อมต่อในส่วนของแผ่น ดี วี ดี แผ่น ซี ดี นะครับแผ่น Blu-ray ต่างๆนะครับผม ตรงนี้ครับเป็นในส่วนของพอร์ต ยู เอส บี สามจุดศูนย์ นะครับผมมีมาให้สองพอร์ต และที่สำคัญครับ ดับเบิลยู ที เจ็ดสิบสอง ครับเรียกได้ว่าเป็นโน้ตบุ๊กซีรีส์แรกนะครับที่มีการใช้พอร์ตในรูปแบบ ยู เอส บี สามจุดหนึ่ง นะครับผมซึ่งเป็นซีรีส์แรกของโลกเลยก็ว่าได้นะครับผมโดยที่พอร์ตนะจะติดตั้งอยู่ในตำแหน่งนี้ครับ ยู เอส บี สามจุดหนึ่ง ครับมีติดตั้งมาให้สองพอร์ตนะครับเป็น ยู เอส บี Type A นะครับ ตรงนี้ครับเป็นพอร์ตที่เป็น ยู เอส บี สามจุดศูนย์ อีกสองพอร์ตรวมไปถึงพอร์ตในส่วนของ สามจุดห้า มิลลิเมตร Audio Jack นะครับผมสำหรับการเชื่อมต่อในส่วนของ Headset Microphone Speaker ตรงนี้ครับมีให้ใช้งานอยู่สี่พอร์ตด้วยกันรวมถึงในส่วนของอุปกรณ์ card reader ตรงนี้ครับก็มีมาให้ด้วย นะครับ ทางด้านหน้าครับ เรียกได้ว่าดีไซน์ค่อนข้างโฉบเฉี่ยวเลยทีเดียวครับ แตกต่างไปจาก Mobile Workstation รุ่นอื่นๆครับด้านหน้าสังเกตได้ว่าจะมีในส่วนของ วัตถุโปร่งแสงนะครับผมที่จะมีการติดตั้งไฟ แอล อี ดี อยู่ภายในนะครับผมเพิ่มความสวยงามในขณะใช้งานเวลากลางคืนเป็นอย่างยิ่งนะครับผมต่อมาเราดูในส่วนของ วัสดุอุปกรณ์ด้านในนี่ครับ ตัวนี้ครับ ดับเบิลยู ที เจ็ดสิบสอง มาในขนาดหน้าจอ สิบเจ็ดจุดสาม นิ้วนะครับผมซึ่งมีขนาดที่ค่อนข้างใหญ่นะครับผมและให้พื้นที่เพียงพอสำหรับการทำงานเลยทีเดียวนะครับผมตัวจอแสดงผลครับเป็นจอแบบ Full เอช ดี นะครับผมความละเอียด หนึ่งพันเก้าร้อยยี่สิบคูณหนึ่งพันแปดสิบ พิกเซล นะครับผมแล้วก็เป็นจอแบบ Anti Glare นะครับผมหรือว่าป้องกันแสงสะท้อนนั่นเองนะครับ ในส่วนตรงนี้ครับมีในส่วนของกล้องเว็บแคมครับตรงนี้รองรับความละเอียดที่ หนึ่งพันแปดสิบ พี เลยทีเดียวนะครับผมให้ความละเอียดสูงเลยทีเดียวสำหรับสำหรับการถ่ายในในส่วนของ FaceTime นะครับ ในส่วนแป้นคีย์บอร์ดนะครับก็จะมีการหยิบยกฟีเจอร์เด่นในตระกูลของ Gaming Series ของทาง เอ็ม เอส ไอ มานะครับผมนั่นก็คือการใช้ Gaming Keyboard นะครับที่ออกแบบโดยทาง Steel Series นั่นเองนะครับผมก็รองรับต่อแรงกดได้เป็นอย่างดีนะครับผมรวมถึงมีการติดตั้งไฟ แอล อี ดี มาด้วยนะครับอันนี้เป็น Full Color แอล อี ดี เลยทีเดียวนะครับผมก็จะรองรับการทำงานร่วมกับตัวซอฟต์แวร์นะครับผมสำหรับการปรับสีปรับเอฟเฟกต์ต่างๆนะครับผมซึ่งในส่วนตรงนี้ครับเป็นปุ่มแบบ Chiclet Style ครับซึ่งค่อนข้างตื้นนะครับผมแล้วก็มีระยะห่างที่พอเหมาะพอสมควรนะครับผมรวมถึงเป็นแป้นแบบ Full Keyboard นะครับผมมีชุด numpad มาด้วยนะครับก็พร้อมใช้งานอย่างเต็มรูปแบบเลยทีเดียวนะครับผมในส่วนนี้ครับก็จะมีในส่วนของปุ่ม Touchpad ขนาดใหญ่นะครับผม พร้อมปุ่มคลิกเมาส์ซ้ายขวานะครับตรงนี้ นะครับ บริเวณด้านข้างครับสังเกตได้ว่าจะมีในส่วนของชุดปุ่มควบคุมนะครับจำนวนห้าปุ่มด้วยกันนะครับปุ่มแรกนะครับเป็นปุ่ม power สำหรับเปิดปิดเครื่องนะครับผมปุ่มที่สองครับมีเขียนคำว่า จี พี เอช นะครับในส่วนนี้นะครับเป็นปุ่มสำหรับการสลับโหมดระหว่างตัวการ์ดจอ on board และก็การ์ดจอแยกนั่นเองนะครับผมสำหรับเพื่อนๆหลายคนนะครับที่ใช้โน้ตบุ๊กที่มีการ์ดจอแยกแล้วมักจะมีปัญหาในส่วนของการสลับการ์ดจอครับซึ่งเมื่อสลับภายในซอฟต์แวร์แล้วก็บางทีก็ไม่ได้ผลมั่งนะครับไม่ยอมเปลี่ยนให้มั่งนะครับตัวของ เอ็ม เอส ไอ รุ่นนี้ครับก็จะมีการในส่วนของปุ่ม shortcut พิเศษเลยครับกดปุ๊บก็จะมีการปรับไปใช้การ์ดจอแยกนะครับก็คือการ restart เครื่องเข้ามาก็จะเปลี่ยนการ์ดจอไปเองนะครับผมอย่างนี้นะครับ ในส่วนต่อมาครับเป็นในส่วนของปุ่มที่เป็นเทคโนโลยีที่ชื่อว่า Cooler Boost สาม นะครับผมซึ่งก็เป็นการเร่งพัดลมนะครับสำหรับการระบายความร้อนออกทางด้านหลังนะครับผม เนี่ยผมกดนะครับ ด้านหลังก็จะสังเกตได้ว่าจะมีในส่วนของลม หรือ Airflow ที่ค่อนข้างเพิ่มขึ้นนะครับในในส่วนนี้นะครับ ต่อมาครับเป็นในส่วนของ การปรับแต่งไฟ แอล อี ดี นะครับผมของตัวคีย์บอร์ด แล้วก็ไฟ แอล อี ดี บริเวณด้านหน้านะครับผมซึ่งตัวไฟของปุ่มคีย์บอร์ด แล้วก็บริเวณด้านหน้านะครับจะอ้างอิงกันนะครับผมซึ่งก็จะแสดงสัมพันธ์กันนะครับโดยที่เรากดปุ่ม แต่งไฟ แอล อี ดี ขึ้นมานะครับก็จะมีชุดซอฟต์แวร์ที่ชื่อว่า MSI Keyboard แอล อี ดี Manager ขึ้นมานะครับผมในส่วนนี้นะครับเดี๋ยวขออนุญาต ลองให้เพื่อนๆดูนะครับ ในส่วนนี้ครับก็จะมีการ รองรับการปรับสีได้ค่อนข้างอิสระนะครับผมรวมถึงการสามารถปรับในส่วนของเอฟเฟกได้หลากหลายนะครับผมทั้งในส่วนของ Dual Color นะครับสองสีเป็น Wave นะครับเป็น Breathing นะครับผมหรือปรับโหมดเป็น Gaming สำหรับให้ไฟส่องสว่างแค่บางปุ่มนะครับผมหรือเป็นโหมด Normal นะครับเป็นไฟปกติก็สามารถปรับได้ในส่วนนี้ค่อนข้างละเอียดเลยทีเดียวนะครับผม ต่อมาครับเป็นปุ่มสุดท้ายนะครับที่เขียนว่า พี สอง นะครับสำหรับปุ่มนี้นะครับเป็นปุ่มสำหรับการ set shortcut นะครับสำหรับการเข้าใช้งานโปรแกรมที่เรามักจะใช้งานบ่อยนะครับผมซึ่งสามารถก็สามารถเซตได้นะครับว่าจะ เลือกใช้เปิดโปรแกรมอะไรขึ้นมานะครับ อันนี้ผมเซตเป็นโปรแกรม ซี พี ยู แซด นะครับเดี๋ยวผมลองกดขึ้นดู โปรแกรมก็จะรันขึ้นมานะครับผมก็นี่เป็นความสะดวกสำหรับการใช้งานในส่วนนี้นะครับผม สำหรับสเปคนะครับผมต้องบอกว่า ดับเบิลยู ที เจ็ดสิบสอง ตัวนี้นะครับก็จะมาพร้อมกับสเปคนะครับที่ต้องเพียงพอต่อการใช้งานที่ค่อนข้างหนักครับสำหรับตัวนี้ก็จะเลือกใช้ ซี พี ยู ใน Generation ที่ สี่ นะครับของทาง Intel นั่นก็คือ Core ไอ เจ็ด นะครับในรุ่น สี่เจ็ดสองศูนย์ เอช คิว นะครับผมซึ่งเป็น ซี พี ยู ตัวแรงนะครับสำหรับโน้ตบุ๊กก็คือมาในแบบ สี่ Core แปด Thread เลยทีเดียวก็เพียงพอสำหรับการทำงาน Workstation อย่างแน่นอนนะครับสำหรับตัว สอง โอ เอ็ม ตัวนี้ก็จะมีการติดตั้งในส่วนของ Memory นะครับที่เป็น สิบหก กิกะไบต์ นะครับเป็น ดี ดี อาร์ สาม แล้วก็ รองรับความจุสูงสุดที่ สามสิบสอง กิกเลยทีเดียวนะครับสำหรับเพื่อนๆที่อยากจะอัปเกรดเพิ่มนะครับผมส่วนอุปกรณ์ Storage ครับในส่วนนี้จะมาพร้อมกับฟีเจอร์พิเศษของทาง เอ็ม เอส ไอ นะครับผมซึ่งเรียกว่าเป็นเทคโนโลยี Exclusive นะครับผมที่ทาง เอ็ม เอส ไอ มีการติดตั้ง หรือว่านำมาใช้งานโน้ตบุ๊กของ เอ็ม เอส ไอ โดยเฉพาะนะครับซึ่งชื่อว่า Super RAID นั่นเองนะครับผมซึ่งก็เวอร์ชันนี้เดินทางมาถึงเวอร์ชันที่ สาม แล้วนะครับผมโดยที่ ดับเบิลยู ที เจ็ดสิบสอง ค่ะรองรับเทคโนโลยี Super RAID นะครับผมติดการติดตั้ง เอส เอส ดี สูงสุดถึง สี่ ตัวนะครับผมโดยจะให้ความเร็วในการส่งผ่านข้อมูลนะครับระดับ พันหกร้อย เมกะบิต per sec เลยทีเดียวในส่วนนี้นะครับ โดยในเซตนี้ครับจะมีการติดตั้งในส่วนของ เอส เอส ดี นะครับมาให้ สอง ตัวนะครับผมตัวละ หนึ่งร้อยยี่สิบแปด กิกะไบต์นะครับผมก็นะครับทำงานแบบ Super RAID นะครับก็คือ RAID ศูนย์ สอง ตัวรวมเป็น สองร้อยห้าสิบหก กิกะไบต์นั่นเอง รวมถึงพื้นที่เพิ่มเติมนะครับในส่วนของ Hard Drive นะครับความจุอีกหนึ่งเทราไบต์นะครับสำหรับการใช้งาน Workstation นั่นเอง และที่สำคัญครับตัวนี้เลือกใช้ในส่วนของการ์ดจอในการทำงานนะครับผมซึ่งก็เป็น NVIDIA Quadro เค สองพันสองร้อย เอ็ม นะครับผมซึ่งเป็นการ์ดจอระดับโปรนั่นเองสำหรับการทำงานนะครับผมสำหรับสเปคก็มาพร้อมกับ หกร้อยสี่สิบ CUDA นะครับผมแล้วก็ Memory แบบ จี ดี ดี อาร์ ห้า สอง กิกะไบต์ นั่นเองนะครับผม ก็ได้ทราบกันไปแล้วนะครับสำหรับรายละเอียดนะครับรวมถึงรูปลักษณ์หน้าตาพอเชื่อมต่อนะครับรวมถึงการใช้อุปกรณ์ต่างๆของตัว ดับเบิลยู ที เจ็ดสอง สำหรับเพื่อนๆคนไหนนะครับที่เป็นคนทำงานแล้วก็ต้องการประสิทธิภาพเพิ่มขึ้นนะครับในการทำงานก็อาจจะขยับไปใช้รุ่นที่สูงกว่านี้นะครับในซีรีส์นี้ก็คือเป็นในรุ่นของ ดับเบิลยู ที เจ็ดสอง สอง โอ เค นะครับผมซึ่งจะใช้การ์ดจอในรุ่นของ NVIDIA Quadro เค สามพันหนึ่งร้อย เอ็ม นะครับผมหรือจะเป็นรุ่นท็อปนะครับในรุ่นของ ดับเบิลยู ที เจ็ดสอง สอง โอ แอล นั่นเองนะครับผมที่จะใช้การ์ดจอในรุ่นของ NVIDIA Quadro เค สี่พันหนึ่งร้อย เอ็ม นั่นเองนะครับผมก็ ล่าสุดครับทาง Deva Natural นะครับก็มีวางจำหน่ายทุกรุ่นแล้วนะครับสำหรับในส่วนของ เอ็ม เอส ไอ Mobile Workstation นะครับสำหรับเพื่อนๆคนไหนนะฮะที่สนใจก็สามารถเข้ามาลองใช้งานนะครับหรือว่ามาหาซื้อกันได้ที่ Deva Natural ครับ
Devas เนเชอรัล คอมไทยระดับโลก